สภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง และมูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปาง และเครือข่ายสภาวัฒนธรรมอำเภอ สิบสาม อำเภอ ได้ร่วมกันจัดทำโครงการสร้างพระเจ้าเกสรดอกไม้ มีวัตถุประสงค์เพื่อประดิษฐานให้กับวัดในอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอ อำเภอละหนึ่งองค์นั้น โดยได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจบโครงการเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสามารถจัดสร้างได้รวมทั้งสิ้น สิบหก องค์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง และมูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปาง จึงเห็นเป็นโอกาสที่จะนำพระเจ้าเกสรดอกไม้ทั้ง สิบหก องค์ที่สร้างขึ้นมาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อบรมสมโภช เบิกเนตร พร้อมกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้รับทราบแนวคิดและเห็นความสำคัญ จึงได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ และร่วมมือร่วมใจจัดงาน พิธีเจริญพระพุทธมนต์อบรมสมโภช เบิกเนตร พระสิงห์หนึ่งเกสรดอกไม้ สรีเขลางนคร สิบเจ็ด องค์ ร่วมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความร่วมมือร่วมใจของสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง และสภาวัฒนธรรมอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอ มูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง สนับสนุนงบประมาณในการจัดงาน ซึ่งได้รับเมตตาจิต เห็นชอบจากพระจินดารัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลำปาง อนุญาตให้ใช้วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง เป็นสถานที่จัดพิธี โดยวัดที่ร่วมสร้างพระเจ้าเกสรดอกไม้ของแต่ละอำเภอ ได้นำพระเจ้าเกสรดอกไม้มาเข้าร่วมพิธี การจัดงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ในเวลา เก้านาฬิกา มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การตีกลองมองเซิง และการฟ้อนรำนกกิงกะหลาของชุมชนบ้านวังหม้อ ตำบลต้นธงชัย และในเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ช่างฟ้อนจิตอาสาของ สิบสาม อำเภอ จำนวนกว่า สองร้อย คน ร่วมฟ้อนเล็บถวายเป็นพุทธบูชา บริเวณลานพระอุโบสถ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นายชัชวาล ฉายบุตร ให้เกียรติเป็นประธานในการถวายเครื่องราชสักการะ เปิดกรวยดอกไม้ และจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปาง เมตตาจุดเทียนชัย หลังจากนั้น นางสาวตรงรัตน์โลสุนทร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ให้เกียรติจุดเทียนพุทธาภิเษก เล่มขวา ซ้าย แขกผู้มีเกียรติและเจ้าภาพที่ถวายปัจจัยหลักของแต่ละองค์ ร่วมกันจุดเทียนต่างๆ เช่น เทียนสัตภัณฑ์ เทียนนวหรคุณ เทียนบาทน้ำมนต์ ในการเจริญพระพุทธมนต์ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป เพื่อสวดเจริญพระพุทธมนต์ในพิธี และนิมนต์พระเถรานุเถระนั่งปรกอธิษฐานจิตจำนวนห้ารูป โดยระหว่างการเจริญพระพุทธมนต์ พระเถรานุเถระจะได้นั่งปรกอธิษฐานจิตไปพร้อมกัน เมื่อจบพิธีร่วมกันถวายปัจจัยไทยทาน และถวายเพลงพระสงฆ์ที่มาร่วมในงานทุกรูป เมื่อเสร็จพิธีในช่วงเช้า ช่างฟ้อนจิตอาสาจำนวน แปดสิบ คน ร่วมกันฟ้อนขันดอก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในเวลา สิบสามนาฬิกา นายชนาทิพย์เสมแย้ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ให้เกียรติมาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในการแสดงพระธรรมเทศนา กันพุทธาภิเษกจำนวนหนึ่งกัน และร่วมถวายกันเทศ หลังจากนั้นได้จัดพิธีสวดเบิกตามแบบประเพณีล้านนาจำนวนหนึ่งวาน เมื่อสวดจบถวายปัจจัยพระสงฆ์ที่สวดเบิกแล้ว นิมนต์พระสงฆ์จากวัดที่นำพระเข้าร่วมพิธี ร่วมกันเบิกเนตร โดยการเปิดผ้าขาวที่คลุมเศียรพระออก ถือเป็นการเบิกเนตรที่เสร็จสมบูรณ์ในวันนี้ เมื่อจบพิธี พระสงฆ์และคณะศรัทธาวัดที่ร่วมสร้างพระเจ้าเกสรดอกไม้ ได้อาราธนานิมนต์พระไปประดิษฐานในวัดต่อไป